อะไรอยู่
เดี๋ยววันนี้จะมาหาปลากันนะครับ
นี่จะลงไร
ที่เถียงนา นอกบ้านน้องใหญ่นะครับ
เอาไม้ซัก
เราจะใส่ดางกันนะครับวันนี้ อันนี้เขาเรียกดางนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าดางถี่นะครับ
เบิดที่ตู่เลย
โอเค
อ่าปลาซิวสร้อยก็ติด
ครับผม
ปลาบาวัด
นี่ครับเจ้าของเจ้าภาพนะครับ ที่เถียงนาบาสนะครับ
วัยรุ่นบ้านนี้ทุกคนต้องรู้จักเถียงนี้
โอเคครับเถียงนี้เป็นเถียง นี่ครับต้อนรับพี่ใหญ่นะครับสำหรับ เพิ่งมานะครับในวันนี้
นะครับ
อืม
ไม่รู้ได้ครับมาทิ้งครับ
น้อยทิ้งอย่างเดียว ดูวิธีการจับปลามาครับ ตอนแรกจะหาเหยื่อก่อนนะครับ เราจะหาขี้ไก่เดือนนะครับ เขาเรียกว่านี่ครับไส้เดือนแต่ว่าบ้านเราเรียกขี้ไก่เดือน นี่ครับได้หนึ่งตัวแล้วครับ ไส้เดือนของเรานะครับ ครับ เราจะขุดหาต่อนะครับ
อันนี้เห็นเหรอไอ้งู
ได้ได้ได้มันจะอยู่กับดินแบบนี้นะครับ ดินแบบร่วนๆ
ต่อต่อต่อไปนะ ขึ้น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 ไม่นะ คืนที่จันทร์นวลพอง เอาหลอกนะแม่
ครับใส่โดยนี่ครับเทิดนะครับ ฉายาอะไรครับเทิดนี่
อุ้ยมันแตกออกมาแล้ว
เฮียเทิดบางบ่อครับ
บางบ่อนะครับเทิดบางบ่อ
บางบ่อ
นะครับ
อย่าบ่อนี่ละ
ครับผม
บางบ่อ
เราจะจัดเต็มที่นะครับ บางบ่อนะครับเทิดบางบ่อ เอาเหยื่อนะครับ เราขุดมาใหม่ๆนะครับไส้เดือนนะครับ ที่เกเดือนบ้านเราเองครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้คันที่สองนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับ มันจะได้อะไรครับ เรามาปักเบ็ดกันนะครับ ที่หนองสานักเลงบาสนะครับ เขาเรียกนักเลงบาส <laughs> มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับวันนี้ วิธีการปัก
มันมาเด้อ
นี่
มีคาถาบ่
นี่ครับ
นี่คือการล้างมือ
เอา นิดนึงครับมีนิดนึงมีนิดนึงครับ เรากระดกยกมานิดนึงครับมีการไหลนิดหน่อยครับบรรยากาศจีหอยกลางทุ่งนะครับวันนี้
บ่เนาะครับ กับ
ตอนรับฤดูหนาวนะครับ
กับไอ้นายบ้านทุ่งนะครับ
ครับไอ้นายบรรทุ่งครับวันนี้
โอ้
เราจะมีเซนส์เรื่องการจีหอยนะครับ
โอ้ฮอนฮอนฮอน มันฮอนมาโอ้
ร้อนครับร้อนร้อนร้อน ต้อง
นั่นนะ
ต้องบายหูมันฮ้อนมันฮ้อนต้องบายหูนะครับ
มันมันมีน้ำครับเพราะว่าผมอาบน้ำแล้วครับ
โอเคครับ
ไฟจะมอด
อืม
นี่ครับหอยของเรา
เดี๋ยวนะครับ หอยของเรานะครับ มันเป็นตัว
หอยกำลังปิ่มๆนะครับกำลังเต็มที่
เดี๋ยวนะครับ หาไม่
แถมน้ำจิ้มรสเด็ดๆนะครับ
กินก่อน เจมกับไอ้นายบ้านนาครับ
โอเคครับเราจะชิมนะครับต้องเป๊กเหล้าก่อนนะครับขั้นแรก นี่ โยกหลอกนิดนึงนะครับแล้วก็กระดกครับตามด้วยจีหอยนะครับ นี่
ตามสูตรเลย
สุดยอดครับ สูตรบ้านทุ่งเราต้องแบบนี้นะครับบรรยากาศสุดยอด เราย้อนกลับมา นี่ครับหนึ่งตัวนะครับปลานิลนะครับ
อ่าเผาแซ่บ
ครับผมเราจะมีเมนูเด็ดๆนะครับ นี่ครับ เมนูเบ็ดของเราครับนี่ เต็มที่ครับ เก็บเก็บเก็บ
ๆนู่นเนี่ยเลยนู่
ไม่รู้กันว่า
มันมันมันมีเงียงดิ
เออ อืม
เดี๋ยวข่อยโคมไปอยู่นี่
ว่าแล้ว
มาไปนั่ง ข่อยเซียนอยู่นู่ข่อยเซียนอยู่
เขาวูนกลับดีกว่าว่าเขาว่าเขาบ่หอดอีดีเขาจับนี่
กับมึงข้อมันเออเงียบอ่ะ
จากกันไปแสนไกล ไม่มีวันกลับหวนคืนมา คือฟ้า กับดินที่เฮาจากกัน ไปไกล เจ้านั้นบ่สนใจ ทิ่มอ้ายไปแสนทรมานเกินสุด ที่จะทานเจ้าจากอ้ายบ่เหลือเยื่อใย โอ้ โอ้โอ้โอ้ละนอ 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 น้ำตาไหลจากใจที่มันเปียกปอนยามจะนอนอ้ายยังหวั่นไหว สิ่งที่หวงสุดหวงนั้นมาจากไกลคนที่